สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครัวคุณติ๋มพาเข้าครัวทำขนมหวานทานเล่นนะคะขนมมันม่วงมะพร้าวอ่อนย่างนะคะน่ากินมากเลยค่ะ มาค่ะทุกคนขั้นตอนต่อไปก็มาบดมันม่วงกันนะคะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลทรายแดงนะคะความหวานนี่ใส่ตามใจชอบได้เลยนะคะต่อไปก็ตีให้เข้ากันดีค่ะ ตีให้น้ำตาลละลายดีนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปหกสิบกรัมนะคะ แป้งมันหกสิบกรัมนะคะปริมาณแป้งติ๋มใส่เท่ากันเลยนะคะแป้งมันกับแป้งข้าวเหนียวนะคะ มีน้ำกะทิก็หยดน้ำกะทิลงไปนะคะอันนี้ติ๋มไม่มีน้ำกะทินะคะติ๋มใส่เป็นน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ เข้ากันดีได้ประมาณนี้นะคะต่อไปก็ใส่มะพร้าวอ่อนลงไปได้เลยนะคะใส่ตามใจชอบเลยนะคะ อันนี้ติ๋มใส่มะพร้าวอ่อนเยอะมากเลยนะคะ เข้ากันดีแล้วค่ะต่อไปก็ไปห่อใบตองได้เลยนะคะ ตักใส่ใบตองเลยค่ะ ต่อไปก็มาห่อกันนะคะวิธีห่อก็ห่อง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ใบตองยาวก็ตัดออกนะคะ ต่อไปก็ไปย่างกันได้เลยนะคะ ติ๋มก่อไฟรอแล้วค่ะย่างไฟอ่อนนะคะ ย่างไปเรื่อยๆให้ใบตองเราจนไหม้เลยนะคะ ขนมเราสุกแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาแกะดูกันนะคะ น่าทานแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันค่ะ สีสวยน่าทานมากเลยนะคะทุกคนลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้คลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ติ๋มจะพยายามทำคลิปมาเรื่อยๆนะคะใครยังไม่ติดตามก็ติดตามเราได้เลยนะคะ รสชาติอร่อยค่ะ วันนี้ติ๋มลาเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะคะ ปล่อยแล้วค่ะ